ท่านพายเพชร ที่เคารพบูชายิ่ง เมื่อคืนนี้บัวงึมลูกสาวข้าได้เข้าเรือนหอกับท่าน พอดีมันรอดมาได้ วันนี้ บัวงึมมันก็จะมา ทำหน้าที่ เจ้าสาวที่ดี มันพร้อมแล้ว ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้ท่านมีความสุข
แล้วไหนล่ะ เจ้าสาวของข้า
ประเดี๋ยวก็คงจะมาถึง
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ท่านโหรา คนที่จะทำหน้าที่เจ้าสาวของผีปอบไม่ใช่บัวเงิน เจ้าสาวของผีปอบ ต้องเป็นข้าคนเดียวเท่านั้น
ไม่ไม่ไม่ ไม่ต้องตกใจ เจ้าสาวของข้ามาเร็วหรือ เอ็งจำข้าไม่ได้หรือ เมื่อคืน กูยังเป็นผัวมึงอยู่เลย
ท่านพ่อ
ไม่ใช่ ข้าไม่ใช่ท่านพ่อของเจ้า ข้าแค่สิงร่างมัน
พ่อของพี่พ่อ จะต้องเป็นของบัวงึมลูกสาวข้าเท่านั้น
ข้าจะถอดจิตกลับไปนรก ไปเรียกขุมกำลังแห่งผีก่อน ในขณะที่ข้าถอดจิต ร่างกายของข้าจะไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ถึงเวลานั้น ให้เจ้าเอาหม้อไปวางบนแท่นพิธี แล้วเจ้าจะขอพรอะไรก็ได้ที่เจ้าปรารถนา
ก่อนมึงตาย วิชามึง กูขอแล้วกันนะ
ข้าจะไม่ยอมให้พวกเจ้าสืบทอดอำนาจในเชียงสายต่อไป อย่าอยู่เลย
ในฤทัยไม่หวั่นไม่เกรงไม่กลัวกี่ภัยผ่านเป็นหรือตายไม่ยอมมีความ